เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul นะ วันนี้ก็อยู่กับกาชาพันปีนะครับ ก็เป็นกาชา 10 ปีพาร์ท2ก็เป็น part ที่2นะครับ ก็จะมาในรูปแบบพันปีนี่แหละ มันอยู่ในช่วง 10 ปีพอดีนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่า กาชาครบรอบ 10 ปีกับกาชา 10 ปีพาร์ท2เนี่ยเราเล่นได้ยาวๆยันปีหน้าเลยครับ แล้วเป็นตัวที่แบบตึงๆอยู่ใน top ยันปีหน้าเลยครับ ปกติมันเป็นแบบนั้นทุกปีครับ มาวันที่ 31 เดือน 7 ถึงวันที่ 15 เดือน 8 นะครับ เวลาบ่าย 2 โมง 3 ตัวหน้าตู้เป็นเรนจิครับ คุณลุงจูชิโร่ อุคิทเกะจูชิโร่ แล้วก็อิชิดะอุริว เดี๋ยวไปดูตัวหน้าตู้ทีหลังนะครับ แล้วก็มีรูปแบบใหม่ของอิชิดะอูริวมาด้วยครับ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะ หัวรวมตู้มาดูที่ rate ก่อน rate 6% ไม่มีหลุด rate ครับ ก็จุดเทียนเวียนวนกันอยู่ในกาชาเลยครับ ก็ถือว่าเป็น rate ที่ดี นะ โอเค ตัวร่วมตู้ครับ ไอเซนเขียวพันปีครับ ตัวนี้ออกมาก็พอสมควรแล้วนะ แต่ว่าเป็นตัวที่ว่าตีปกติ meta เขียวตีปกติครับ อันดับต้นๆเลย แรงตีแรงมากครับ มีตีปกติเมื่อติดสถานะครับ แรงขึ้นแล้วก็เกรดเต็มนะฮะ เป็นตัวที่แรงจริงครับ แล้วก็มีโล่ด้วย เล่นได้ยาวๆครับ และยังเล่นได้อีกยาวๆครับ ยาวเลยอ่ะ ยาวเลยนะ ตัวสายตีปกติมักจะเล่นยาวๆนะ สายตีปกติสำหรับฟาร์มทั่วไปเล่นได้ยาวๆแบบยาวมากด้วย ต่อไปเป็นอิชิดะพันปี ตัวนี้ก็เป็นครบรอบกี่ปีวะ 8 ปีเหรอ 7 8 9 เอ้ย ผมจำไม่ค่อยได้แล้วว่าทุกคน แต่ว่ามันเป็นครบรอบ part 2เหมือนกันนะครับ น่าจะ7หรือเปล่า 7เหรอ หรือ8โอ้ช่างมันเถอะผมขี้เกียจนึก เป็นตัว drop 3นะครับ น้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่หยาดน้ำนะครับ แล้วก็เล่นได้ กลางๆ ตอนนี้ก็ไม่ถึงกับเก่ง ไม่ถึงกับเก่งนะ แบมบีเอตต้าครับ ตัวนี้ถือเก่งอยู่นะ พันปีเหมือนกันนะครับ เก่งอยู่ แต่ก็สู้แบบ meta จริงๆไม่ได้เหมือนกันนะ เบียคุยะเขียวตัวนี้ก็เก่งครับ แล้วก็มี boost ด้วยนะฮะ ก็ถือว่าเล่นได้ดีนะฮะ แต่ก็ต้องเล่นมือนะสำหรับตัวนี้ อิจิโกะ เทพทูสีม่วงตัวนี้ก็ยัง อยู่อันดับต้นๆของ meta อยู่นะครับ ก็ไม่เชิงว่าต้นๆ แต่ว่ายังติด meta อยู่ ถ้าจัดอันดับ meta จริงๆนะ เล่นกิวก็ได้อยู่นะครับแต่ก็บางทีก็อาจจะไม่จบหรืออาจจะจบแบบฉิวเฉียดนะ อินโนอุเอะเขียว meta PVP แบบตลอดกาลนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็อินโนอุเอะก็จะแพ้ ไอ้เจ้า ไอ้ตัวอลันคาสีส้มนะมันชื่ออะไรว่ามิล่าโรสหรือเปล่านั่นแหละนะและกำลังจะแพ้ meta PVP 1 ใน 3 ตัวหน้าตู้นี้อีกด้วยนะครับ ก็เป็นตัว meta PVP ของปีที่แล้วที่ยืนยาวนานพอสมควรนะครับแล้วก็แรงด้วย ปัจจุบันก็ยังเล่นได้อยู่แหละ ต่อไปเป็นโทชิโร่เขียวเอ้ยม่วงนะฮะ เป็นร่างบางไคครับ ในช่วงพันปีบางไคอาจจะดูแปลกๆนะเพราะว่ามันได้รับอิทธิพล พลังของฮอลโลมานิดหน่อยจากการ คิดวิเคราะห์ของมายุรินะครับเพื่อช่วยให้ ยมทูตนั้นสามารถชนะควินซี่ได้นะ ตัวนี้เก่งครับดันกิลเก่งครับแล้วก็ ช่วงนี้ถ้าใครเล่นก็ยังเอาไปเล่นในนี่ได้อยู่นะ Limit Great Breaker ไม่แน่ใจจบไปหรือยังอาจจะจบไปแล้วนะ นิมยะไม่ใช่ดิตัวนี้ ไม่ใช่ใช่ ตัวนี้ชื่ออะไรวะนิมยะเหรอเดนจิโร่ไม่ใช่เดนจิโร่ นิมยะโอเอสึ นี่แหละ meta สีฟ้าเช่นกันครับระดับต้นเหมือนกันตัวนี้ ถือว่าแรงนะ มีทั้งการเก็บเกรดเอฟเฟกต์แล้วก็แรงแบบไม่ต้องติดเงื่อนไขเพราะว่า เขามีความแรง แบบไม่ต้องติดสถานะเป็นตัวที่ว่าไม่มีสถานะนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดอยู่มี EX ด้วย โรเบิร์ตเขียว ตัวยิงข้างตีกิวที่ดีจัดตีได้เร็วจัดนะและดีจัด โอเคเดี๋ยวเราก็ไปดู3ตัวหน้าตู้กันนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากดู3ตัวหน้าตู้เสร็จแล้วก็ ค่อยไปดูรายละเอียดการเล่นของมันแล้วกันในทีเดียวทั้ง3ตัวนะครับ อุคิทาเกะจูชิโร่นะครับตัวนี้โจมตีไกล ถ้า2โจมตีแบบซูเปอร์แรงเป็นพิเศษนะครับ ถ้าไม่ตายอาจจะตายได้ในทันทีมีสถานะช็อต เอ้า EX อ๋อ EX เป็น Homing Vortex เหรอ มี Killer Plus ด้วยนะครับ โอเค ยมทูตหัวหน้าหน่วยครับสังหารอารันคาครับสาย SP 938 นะ SP ก็จะน้อยกว่าตัวครบรอบนิดหน่อยนะฮะ ไม้ตายก็ติดช็อตนะ EX นะฮะเป็น Vortex นะครับ คูลดาว 60 วิ เป็น Vortex ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็น Vortex แบบละเอียดไหมอะไรไหมนะแต่เป็น ช็อตนะฮะเดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดอีกทีครับในการเล่นนะ แล้วก็ลดคุณทำแรง 14สำหรับลิงนะครับ passive หลบฉุกเฉินบวก2ครับ ขอบเขต ถ้าโจมตีแรง 20%ครับทะลุกาวสีน้ำเงินครับ EX skill ความเสียหายแรง 30% นะครับ EX skill นั่นก็ขึ้นอยู่กับทัพเรานะ ว่าเรามีกี่ทัพนะครับ หรือว่ามีกี่ตัวนะ ถ้าเรามีเป็น5/5อย่างเงี้ย ก็แรงสูงสุด 30% แต่ถ้าเรามีไม่ถึงนะ มีแค่1/5นะ EX skill นี่น่าจะแรงอยู่ประมาณ 18% นะ อาจจะต้องไปดูรายละเอียดอีกทีผมก็ยังไม่รู้ ต้องรอตัวมันมานะฮะ ability ที่มีโอกาสได้ครับ ความเสียหายแรง 80 ฮิตแรงบวก 3 นะครับ ไม้ตาย 80 นะครับ ฮิตไม่ตาย 100 เอ้ย ฮิตไม่ตาย 1 นะฮะ ติดสถานะบวก 5 วิ ติดช็อตบวกไปเลย 80 ครับ อรันคาติดสถานะได้ง่ายขึ้น มีลดค่าป้องกันหลบหลีกฉุกเฉินนะครับ ไม่ติดสถานะ 200%เมื่อศัตรูติดสถานะบวกแรงดันวิญญาณ 100 นะครับ ทีมปาร์ตี้ถ้าโจมตีแรงของยมทูตครับ บวก 10%ต่อยมทูต 1 ตัวนะครับ มียมทูต 3 ตัวในทีมบวกไปเลย 30 มี 4 ตัวบวก 40 มี 6 ตัวบวก 60 ครับ อันนี้แล้วแต่นะ มันจะเพิ่มความแรงได้เยอะพอสมควร แล้วก็ ability สังเวียนจัดหนักมาเลยนะครับ เพิ่มค่า status 10 ได้รับไอเทมเสริมพลังมาเริ่มบวก 3 เลยเหรอ โอ้โห เกินบวก 1 ก็ถือว่าช่วยได้เยอะละ บวก 3 นี่ก็เกิน Super Armor ครับ ใช้ถ้าไม่ตายได้เพิ่มอีก 1 ครั้งครับ status ทั้งหมดบวก 10 แล้วก็ความเสียหายแรง 40 ครับ เยอะจริง เยอะจริง สังเวียนฉ่ำมาก แต่ว่าสังเวียนผมไม่ค่อยชอบเล่นสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าไอ้ mod เยอะมากครับ โปรโกงเยอะมากครับ สังเวียนสำหรับคุณลุงอุคิทาเกะนี้แรงแรงอยู่นะ300 400 408 506 509โอ้แรงเอาเรื่องครับ ถ้าได้เต็ม max ของ EX Skill นะ 509 เลย แล้วก็ไม่ตายตั้ง 180 นะฮะ ก็ถือว่าดีอ่ะนะ เดี๋ยวไปดูการเล่นของเขาทีหลังแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอไปตัวอื่นก่อน เอาอะไรเรนจิครับ โจมตีไกล ถ้า 2 เป็นซูเปอร์แรงครับ ถ้า 3 เป็นชาร์จนะฮะ โอ้ normal attack strong attack 2 EX ไฟและแผลฉกรรจ์ไฟและแผลฉกรรจ์ EX เป็นแผล EX หมดเป็นบูทด้วยโอ้ยเรนจิมันแรงนะเนี่ยเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันก่อน โยมทูตสังหารควินซี่พลัสนะครับแล้วก็ใส่ SP 934 ไอ้พัดนี่คือบวก20นะซึ่งเมื่อกี้ผมไม่ได้บวกคิตเกะถ้าบวกไปอีก20ก็แรงมากแล้วนะ ไฟตายก็มีทั้งไฟและก็แผลฉกรรจ์นะครับ EX นะครับคล้ายๆเคมปจิเลยก็คือ มี damage รอบตัวแบบประชิดตัวเลยนะครับ ก็ damage ใกล้นะแล้วก็แรงขึ้น 100% ครับ อารมณ์เหมือนได้ฮิต1หรือว่าได้ความเสียหายแรง 100% อะไรประมาณนี้แหละเป็นเวลา10วิ cooldown 60วินะครับ10วิและ cooldown 60วิ ก็ต้องเป็น10วิที่คุ้มค่านะในการเล่น ลิงก์ลดคุณทำแรง 14% ครับหลบหลีกฉุกเฉินบวก1ขอบเขตแรง 20% ทะลุกาศสีน้ำเงินนะครับ EX Skill แล้วก็เป็น EX Link ด้วยนะครับ เมื่อศัตรูติดแผลฉกรรจ์ครับความเสียหายทั้งหมดบวก 40% นะฮะ โอ้อันนี้เป็นเฉพาะเจาะจงนะ ต้องติดแผลนะครับจะไม่เหมือนลูเคียกับอิจิโกะเข้ารอบ10ปีนะอิจิโกะเข้ารอบ10ปีบวกความเสียหายแรงไปเลยแล้วก็ลูเคียคือติดสถานะแรงไปเลย แต่อันนี้ต้องติดแผลเท่านั้นนะครับสำหรับลิงก์เรนจินะก็เป็นลิงก์ทางเลือกนะครับ มันต้องตัวติดแผลเท่านั้นถึงจะเอาลิงก์เรนจิไปเล่นได้ ability ที่มีโอกาสได้ครับความเสียหายแรง60พิษแรงบวก3ไม่ตายบวก1ติดสถานะบวก2นะครับติดแผลบวก80นะครับ กวินซี่ติดสถานะได้ง่ายขึ้นลดค่าป้องกัน super armor ยกเลิก super armor นะครับ ยกเลิก super armor ก็ในด่านดันแต้มนะหรือว่าหอคอยเป็นต้นปัจจุบันหอคอยน่าจะไม่มี super armor แล้วนะ และด่านบางด่านนะ ไม่ติดอ่อนแรง 200% อ๋อ คือติดสถานะอื่นนั่นแหละแต่ว่าอ่อนแรง ที่ว่าไม่ติดแบบ 200% พลังกดดันวิญญาณบวก80เมื่อศัตรูติดสถานะครับบวกความเสียหายแรง 10% ต่อยมทูต1ตัวนะครับคล้ายๆอุกิทาเกะเลย ability สังเวียนก็มีแค่4อัน ปกติ ability สังเวียนมันจะมีอยู่2อัน3อันอะไรอย่างเงี้ยเองนะ <laughs> ตัวหลังๆมีมาเยอะมากนะ ขอดูเรนจิหน่อยครับ ฮิตแรงบวก3นะครับติดสถานะบวก80 380บวกความเสียหายแรง420เฮ้ย440 440บวกแผลก็เป็น480บวก EX ก็เป็น580นะครับ บวกควินซี่อีกพลัสอีก600มีไม้ตายฮิต1นะ640อ๋อ600 600 ก็เป็นตัวที่แรงเอาเรื่องนะแรงมากนะครับสำหรับเรนจิดูดีเลยครับดูดีมากเลยเรนจิเขียว meta เขียว โอ้ ในที่สุดแก๊งพระรองก็ได้เป็นหนึ่งใน meta สักทีนะฮะ แต่ครั้งที่แล้วก็ได้เป็น meta แดงใน PVP อยู่แวบๆเหมือนกันนะ แวบๆแวบๆ ตัวต่อไปนักไม่ใช่อิชิดะอุริวนะฮะ โจมตีไกลนะฮะ คิลเลอร์โอสแตนิเทิล และโยมาทุบุตรอ๋อ ลิง ลดความเสียหาย21มี EX ด้วยเหรอมี EX skill ด้วยเหรอ เอามีก็มีไว้ลูกพี่ ไป ควินซี่สแตนลิเทิลครับสังหารสแตนลิเทิลแล้วก็โยมาทูตครับโยมาทูตนี่เยอะแยะมากนะในโหมด PVP นี่ก็เป็น meta PVP ตัวใหม่นะครับเดี๋ยวดูรายละเอียดของตัวนี้กัน ATK 861 ครับแรงโดดเลยแรงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเยอะเลย แรงเกิน อิชิดะก็เหมือนจะไม่ได้มีสถานะอะไรนะฮะ มีลิงก์ลดความเสียหายที่ได้รับ 21% นะครับ skill passive หลบหลีกฉุกเฉินบวก1ขอบเขตถ้าโจมตีปกติ 20 ครับทะลุกาศสีน้ำเงิน EX skill ความเสียหายปกติ 30 สูงสุดนะครับ แต่ถ้าเลเวล1ผมไม่แน่ใจน่าจะประมาณ 20 นะAbility นะครับความเสียหายปกติ 40 ฮิตปกติบวก3 340 และ Super Armor ทะลวง barrier ไร้เทียมทานชั่วขณะตอนเริ่มนะครับเฉพาะต่อสู้ทะลวงสถานะไร้เทียมทานนะ บล็อกตายเกิดนะครับเลือดครึ่งหลอดถึงขึ้น 50% นะครับ บล็อก boost และ debuff โอ้ไม่ระบุสีด้วยก็คือใครที่มี boost และ debuff โดนอิชิดะบล็อกหมดครับแบบไม่ระบุสี พี่แกไม่ได้ทำมาเพื่อ ฆ่า ไม่ได้ทำมาเพื่อฆ่าไอตัวนั้นนะ ตัว meta ล่าสุดของ PVP สีส้มอะแต่ว่าพี่แกทำมาเพื่อฆ่าทุกตัวของ PVP ครับ โอเค อมตะตอนท้ายและยกเลิกอมตะตอนท้ายครับ มิล่าโรสผมนึกออกแล้ว ทำมาเพื่อฆ่ามิล่าโรสโดยตรงแล้วก็ฆ่าทุกตัวด้วย แล้วก็ Start Boost นะครับ Start Boost เริ่มต้นมาคือ Start เลยนะครับ มันจะมีรายละเอียดอยู่เมื่อคุณเริ่มเกมขึ้นมาครับไอ้ boost ของเราเนี่ยมา Start ขึ้นมาเลยทันทีทันใดครับ มันก็จะเพิ่มทั้ง ป้องกันครับแล้วก็โจมตี อันนี้จะเพิ่มเท่าไหร่เป็นเวลานานเท่าไหร่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่โดยปกติพื้นฐานของ boost แล้วครับ มันจะเพิ่มอยู่ 30% แต่ถ้ามีเพิ่มประสิทธิภาพถ้าเสริมพลังด้วยมันจะเพิ่มเป็น 50% ซึ่งผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะเพิ่มเท่าไหร่มันจะเพิ่ม 30 หรือว่า 50 อันนี้ต้องลองดู ต้องลองดูครับกันอีกทีหนึ่ง แล้วจะนานเท่าไหร่ ผมก็ไม่แน่ใจมันจะนานสัก5วิไหม หรือจะนานถึง8วิ แต่ไม่น่าถึง10วิ อาจจะอยู่ประมาณ5-8วิ น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูการเล่นของ3ตัวนี้กันเลยครับ
十四郎です。
มาดูที่ตัวแรกครับคุณลุงอุคิทาเกะโจชิโร่ครับ
パンチアップによって強攻撃のダメージをさらに引き上げることができます。
หนึ่งในตัวพันปีนะครับอันดับแรกเลยเดี๋ยวผมจะหา
それだけではなく、強攻撃には
EX มาให้ดูครับ
こちらの強攻撃より大ダメージを出せます。
EX ของคุณลุงอุคิทาเกะ
また、クインシラップ
อันนี้ก็เป็นหลังจากที่ใช
で敵を自動的に
้ ไอ้
攻撃する
ปลดปล่อยนะ ปลดปล่อยพลังมือขวามั้งมือขวาของเลโอน่าจะขวา
攻撃技をいます。複数に優れた攻撃なので、敵に
จริงๆผมว่าผมควรทำการบ้านด้วยการดูอนิเมะบ้างนะเนี่ยเพราะว่าผม
受けやすい点が特徴です。その他に
ปล่อยเรื่องนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว
必殺技ヒット
ไม่ได้ดูเรื่องนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ก็อ่านในมังงะอยู่นะแต่ก็อ่านมานานมากแล้วอะจนน่า
ダメージを非常に高い回復4 回以上ダメージを与える。
ลืมๆแล้วอะหลงๆลืมๆแล้วอะ
ソウル特性強攻撃
วอเทคเขาเหมือนจะ
14、また
ติดตามโดยที่ไม่ได้ระเบิดก่อนนะครับ
すべての状態異常を無効化できる
ติดตามแบบไม่ได้ระเบิดก่อนนะฮะ
全状態異常短縮200%や緊急回復や
ปกติวอเทคตัว meta ต่างๆ
パッシブ
มันมักจะระเบิดก่อนแล้วก็ติดตามนะอันนี้เราติดตามเลยแบบไม่ได้ระเบิดนะฮะ
ガード青攻撃無効化攻撃です。通常攻撃は4 段
อันนี้ก็เป็นตีปกติครับ
青攻撃となっております。
ก็ถือว่าตีดีนะ แต่ว่าเขาไม่ใช่สายตีปกติไง skill 1 ชึบ
続いては強攻撃です。強攻撃1は目の前に敵を集めて攻撃。
รวบแล้วระเบิด
次に強攻撃2です。
โอ้ skill 2แบบแวบเลยครับน่าจะกว้างด้านหน้า
強攻撃2は自身の周りを
แล้วก็กว้างพอสมควรครับ
こちらは上位強攻撃となっております。
ไม่แน่ใจว่าผลักศัตรูด้วยไหม
そして強攻撃3です。強攻撃3は全画面攻撃となっております。
skill 3ปลดปล่อยมือครับ
最後に必殺技、霊王の右腕です。
แล้วก็ท่าไม้ตาย
耳はぎ様、耳はぎ様、運命の力を開きたまえ。
ปลดปล่อยมือปุ๊บ ออกมาเพื่อค้ำจุน วังราชันวิญญาณ ค้ำจุนเลโอเอาไว้ โอเค
以上、浮竹十四郎でした。飛翔状態時全ダメージ
แจม ต่อไปเป็นอับราเรนจินะครับ
10% アップによってさらにダメージが増加します。それだけでなく
พลังใหม่ของอับราเรนจิ
EX アクション、自身霊圧強強化
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ EX เป็นบูท
任意のタイミングで10 秒間霊圧を100% ダウンすることが爆発するため、強攻撃で大ダメージを与えられ、必殺技でも大ダメージ
SP 100 มีผล 10 วิคูณดาว 60 วิคล้ายๆกับเคมปจิ ฟ้า ครบรอบปีที่แล้วครบรอบ 9ปีนะครับ
EX。最後にクインシーキラープラスを
เดี๋ยวให้ดูบูทใหม่
弱体プラスであっても無効化できるアビリティ。
บูทตัวคนเดียวแบบไม่เผื่อแผ่ใครนะฮะ
200%やスーパーアーマーを持つ敵に有効な
บูทตัวคนเดียวไม่กดซะทิ้งแล้วอู้
それ以外敵スーパーアーマー無効を持っています。
นะนั่นแล้วเรียบร้อย
これによってクインシーキラー
มี damage รอบๆตัวนิดนึงนะครับ damage ตอนกดนะครับ
ダメージアップ。
เหมือนกับรอบตัวรอบตัวแบบว่าต้องยืนประชิดเลยนะ
まずは通常攻
ไม่ใช่รอบตัวกว้างๆเหมือน
撃1段攻撃
skill 1อะไรเงี้ยนะ
青攻撃となっております。
ไม่ใช่นะ ตีปกติครับ ปึ๊บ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 
続いては強攻撃
skill 1
強攻撃1は
สร้าง damage น่าจะ 2 รอบครับ
攻撃側に全強攻撃
รอบ 1 แล้วก็ระเบิด
2 回行う攻撃です。
รอบหนึ่งและระเบิด
次に強攻撃2 です。
ปึ๊บรอบ2 damage
2は
ก่อนพุ่งและหลังพุ่งครับ
周りを含めた前方攻撃を行い、さらに自身を
พุ่งไปแล้วระเบิดอีกที
範囲攻撃となります。こちらは
skill 3เป็นแบบชาร์จนะฮะ
強攻撃。そして強攻撃3です。強攻撃3は
ชาร์จ สมิมารุจะอ้าปากไว้ครับแล้วเมื่อ เราปล่อยสมิมารุก็จะกัดงับก็ให้ งับก็ให้น้องบี โอเค
最後に
น่ารักเชียว
必殺技
ต่อไปเป็นถ้าไม่ตาย ผมไม่รู้นะว่าฉากนี้มันสู้กับใครอ่ะสู้กับซูเปอร์สตาร์เปล่าหรือว่าสู้กับอิชิดะแต่มีความเป็นไปได้ว่าสู้กับอิชิดะครับเพราะว่ามันมาคู่กับอิชิดะ
以上、あばらいレンジでした。
ต่อไปเป็นอิชิดะอูริวครับตัวนี้เขาถูกออกแบบมาให้เป็น
石田
meta PVP โดยตรงนะครับสังหารมิล่าโรสและสังหารทุกตัวที่อยู่ข้างล่าง
一定時間体力維持により、バトルにおいて
นะครับก็ยิงรัวพอสมควรนะครับยิงไกลและยิงรัวด้วย
耐久を持自身はアビリティ、バトル限定、体力、
ปั๊บเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
貫通、バトル
ยิงรัวและเร็วครับ
貫通、
โคตรดีอ่ะ
バトル限定、敵
ยิงรัวคล้ายๆกับนักเรือวาเลยครับ
ダメージ無効により、様々な防御能力を
ยิงรัวจัดอ่ะ
できるため、バトルで大いに活躍。
ก็โอเคนะ meta PVP ถือว่าสำคัญนะถ้าคุณไม่มีคุณจะอาจจะตกนะครับก็คือตกชั้นนะครับอาจจะอยู่แค่
限定、一定時間能力強化を
rank 3 ก็จะไม่ขึ้นมาชั้นรองหัวหน้าหน่วยนะฮะ
から一定の時間でEX2 上回って戦う。
โอ้ตีปกติของอิชิดะ
続いては強攻撃です。強攻撃
skill 1คล้ายๆยิง beam เนี่ยแต่ว่าจะช้ากว่าแล้วก็ไม่ได้
前方攻
damage แบบยิง beam แต่ลักษณะมันคล้ายๆครับ
次に強攻撃2です。
ถ้า2ก็ damage ด้านหน้าครับ
強攻撃自身の周りを含めた前方攻撃です。
สร้างธนูมา damage ด้านหน้าไม่มี
そして強攻撃3です。
สถานะนะของอิชิดะนะครับถ้า3 ก็กว้าง
強攻撃3は自身を中心とした円範囲攻撃になり
เกือบทั่ว map เลยครับ กว้างกว่าสาย skill บางตัวในอดีตนะฮะ
必殺技
แล้วก็ทำให้ตาย
フェーダースウィンガー。
นะฮะ
フェーダースウィンガー。
ปึ๊บปึ๊บ
これで終わりだ。
ยิงธนู โชะเข้าให้ เรียบร้อย
石田雨竜でした。
ก็ไม่เปิดไม่ได้แล้วปะแต่ว่าผมก็คงไม่ถึง25
周年
step อะน่าจะได้แค่15 step เอง
限定ガチャの。
ก็ถือว่าเป็น3ตัวที่สุดยอดมากนะ อุคิทาเกะ กับเรนจิก็ถือว่าแรงครับแรงโดดเลย แต่ข้อเสียของเรนจิมันก็ยังมีก็คือติดสถานะอื่นได้ยกเว้นอ่อนแรงนะครับ อุคิทาเกะลุงไม่ได้มาบ่อยนะครับแล้วก็มาในครั้งนี้ก็แบบแรงมากครับก็สะสมกันเลยแล้วกัน ส่วนอิชิดะนั้นเป็น meta PVP ตัวใหม่แบบไม่ต้องสงสัยนะครับคิวทุกตัวอย่างแน่นอนนะ มาวันที่ 31 เดือน 7 ถึงวันที่ 15 เดือน 8 ก็ไปลุ้นกันนะครับ ส่วนผมก็ เปิดแน่นอนด้วยเพชร น่าจะเปิดประมาณ 15 step อะ 3,300 นะ เพราะว่าครั้งที่แล้วผมล่อไปซ่า 11,000 นะฮะ หมดเกลี้ยงนะฮะ ตอนนี้ก็ไป เติมมาละ 3,000 ขาดอีก นิดๆนะครับ เดี๋ยวต้องรอหอคอยมันเปิด มันจะมีหอคอยไอ้ฮอนโลอยู่เนี่ย อีก1วันอดใจรอก่อน เดี๋ยวมันมาก็เอาไปเปิดได้เลย ก็ไปเล่น 3 ด่าน 9 ด่านก็ได้มานิดนึงอยู่นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะต้องฝากไว้เท่านี้แหละ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ